ปฏิบัติการที่ หนึ่ง การหาค่าคงที่สมดุลและค่าประมาณของพลังงานอิสระที่สภาวะมาตรฐานของการเกิดสารประกอบเชิงซ้อนค่ะ สมาชิก นางสาวอุบลวรรณ บุญโปร่ง รหัส หกสี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่ศูนย์หกหนึ่งสอง และนางสาววิชิตา พุ่มจำปา รหัส หกสี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่ศูนย์หกสองห้า วัตถุประสงค์นะคะ สามารถหาค่าคงที่สมดุลและพลังงานอิสระที่สภาวะมาตรฐานของการเกิดสารประกอบเชิงซ้อนได้ค่ะ บทนำนะคะ สารอนุพันธ์ของฟีนอลหลายชนิดสามารถทำปฏิกิริยากับสารละลายเกลือเฟอริก แล้วเกิดสีจากการศึกษาพบว่าสีที่เกิดขึ้นเป็นสีของสารประกอบเชิงซ้อนค่ะ ที่อยู่ในสภาวะสมดุลกับสารตั้งต้นทั้งสอง สารประกอบเชิงซ้อน ดูดกลืนแสงในช่วงที่ตามองเห็นได้ช่วง visible light ค่ะ และความเข้มของแสงของสีแปรผันตรงกับความเข้มข้นของสารประกอบเชิงซ้อนตามกฎของเบียร์ส ลาวค่ะ จากการศึกษาพบว่าสารละลายเฟอริกทำปฏิกิริยากับกรดซาลิไซลิก ได้สารประกอบเชิงซ้อนสีม่วงค่ะ และดูดกลืนแสงสูงสุดที่ความยาวคลื่นแลมดาแม็กซ์ ห้าร้อยสามสิบ นาโนเมตร โดยสมการแสดงการเกิดปฏิกิริยาดังนี้ค่ะ และในการทดลองนี้จะทำการหาค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยานี้และคำนวณหาค่าพลังงานอิสระ ได้จากค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยาโดยใช้ความสัมพันธ์ของเดลต้า G เท่ากับลบ อาร์ ที ลอน K ค่ะ วิธีการทดลองนะคะ การเตรียมสารละลาย หนึ่ง เตรียมสารละลาย เอฟ อี สามบวก สารละลาย B นะคะ ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โมล จากเฟอริกไนเตรตเก้าน้ำ สารละลาย หนึ่งพัน มิลลิลิตร มีเฟอริกไนเตรตเก้าน้ำอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โมล ถ้าในสารละลาย ห้าสิบ มิลลิลิตร มีเฟอริกไนเตรตเก้าน้ำ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โมล คูณ ห้าสิบ มิลลิลิตร ส่วนด้วย หนึ่งพัน มิลลิลิตร เท่ากับ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ โมล น้ำหนักที่ต้องชั่งมานะคะ สารละลายเฟอริกไนเตรตเก้าน้ำ หนึ่ง โมล มี สี่ร้อยสี่ กรัม ถ้าในสารละลายเฟอริกไนเตรตเก้าน้ำ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ โมล จะมี สี่ร้อยสี่ กรัม คูณ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ โมล ส่วนด้วย หนึ่ง โมล จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง กรัมค่ะ วิธีการเตรียมนะคะ หนึ่ง คือชั่งเฟอริกไนเตรตเก้าน้ำมาจำนวน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง กรัมนะคะ จากนั้นละลายด้วยไฮโดรคลอริก สองคูณสิบ ยกกำลังลบสาม โมลค่ะ และนำมาปรับปริมาตรให้ได้ ห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ สอง เตรียมสารละลายซาลิไซลิกแอซิด ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โมล สารละลาย A นะคะ สารละลาย หนึ่งพัน มิลลิลิตร มีซาลิไซลิกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โมล และถ้าในสารละลาย ห้าสิบ มิลลิลิตร มีซาลิไซลิกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โมล คูณ ห้าสิบ มิลลิลิตร ส่วนด้วย หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ เท่ากับ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังสี่ลบสี่โมลค่ะ น้ำหนักที่ต้องชั่งนะคะ ซาลิไซลิก หนึ่ง โมลมี หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งสองหนึ่ง กรัม ถ้าซาลิไซลิก สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ โมลจะมี หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งสองหนึ่ง กรัม คูณด้วย สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ โมล ส่วนด้วย หนึ่ง โมล จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ห้า กรัมค่ะ วิธีการเตรียมนะคะ หนึ่ง คือชั่งซาลิไซลิกมา ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ห้า กรัมค่ะ ต่อมาละลายด้วยไฮโดรคลอริก สองคูณ สิบ ยกกำลังลบสาม โมลนะคะ และนำมาปรับปริมาตรให้ได้ ห้าสิบ มิลลิลิตร นี่คือสารละลาย A ค่ะ การเตรียมสารละลายผสมระหว่าง Fe สามบวกกับซาลิไซลิก โดยปีเปตลงขวดวัดปริมาตรขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร สารละลายซาลิไซลิกปีเปตใส่ในขวดรูปชมพู่ สาม ขวด ขวดที่หนึ่ง สาม มิลลิลิตร ขวดที่สอง หกจุดห้า มิลลิลิตร และขวดที่สาม สิบ มิลลิลิตร ค่ะ สารละลาย Fe สามบวก ปีเปตใส่ในขวดรูปชมพู่ สาม ขวด ขวดที่หนึ่ง สิบ มิลลิลิตร ขวดที่สอง หกจุดห้า มิลลิลิตร และขวดที่สาม สาม มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นเราจะได้สารละลายผสมระหว่างซาลิไซลิกกับ Fe สามบวกนะคะ จากนั้นนำไฮโดรคลอริก สองคูณ สิบ ยกกำลังลบสาม โมลาร์ ใส่ในขวดทั้งสามขวดค่ะ จะได้สารละลายผสม และหลังจากนั้นวัดค่าการดูดกลืนแสงความยาวคลื่น ห้าร้อยสามสิบ นาโนเมตรค่ะ โดยใช้ไฮโดรคลอริกเป็น blank ค่ะ ผลการทดลองนะคะ ตารางที่หนึ่ง ค่าการดูดกลืนแสงของสารผสมขวดที่หนึ่งถึงขวดที่สามที่ความยาวคลื่น ห้าร้อยสามสิบ นาโนเมตรนะคะ ขวดที่หนึ่ง ค่าการดูดกลืนแสงได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสามเก้า นะคะ ขวดที่สอง ได้ค่าการดูดกลืนแสงเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเจ็ด นะคะ และขวดที่สาม ได้ค่าการดูดกลืนแสงเท่ากับ ศูนย์จุดหกห้าสาม นะคะ ตารางที่สอง ค่าความเข้มข้นของสารละลาย Fe สามบวกและซาลิไซลิกแอซิดที่ปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ น้ำหนักที่ชั่งได้ Fe สามบวกคือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม และซาลิไซลิกได้ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด นะคะ ส่วนความเข้มข้น Fe สามบวกได้เท่ากับ หกจุดศูนย์เก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม นะคะ ซาลิไซลิกได้ ห้าจุดสามหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม ค่ะ
การคำนวณความเข้มข้นของเหล็กสามบวก จาก G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ ซี วี ส่วนพัน C เท่ากับ G คูณหนึ่งพัน หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู คูณ V เท่ากับ ศู ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม กรัม คูณด้วย หนึ่งพัน หารด้วย สี่ร้อยสี่ กรัมต่อโมล คูณด้วย ห้าสิบ มิลลิลิตร เท่ากับ หกจุดศูนย์เก้า คูณ สิบกำลังลบสาม โมลาร์ค่ะ การคำนวณความเข้มข้นของซาลิไซลิกแอซิด จาก G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ ซี วี ส่วนพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด กรัม คูณด้วย หนึ่งพัน หารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบแปด กรัมต่อโมล คูณด้วย ห้าสิบ มิลลิลิตร เท่ากับ ห้าจุดสามหก คูณ สิบกำลังลบสาม โมลาร์ค่ะ ตารางที่ สาม ความเข้มข้นเริ่มต้นของเหล็กสามบวกและซาลิไซลิกแอซิดในสารละลายผสมขวดที่ หนึ่งถึงสาม ขวดที่ หนึ่ง สารละลายเหล็กสามบวก สิบ มิลลิลิตร และสารละลายซาลิไซลิกแอซิด สาม มิลลิลิตร ความเข้มข้นของเหล็ก ความเข้มข้นเริ่มต้นของเหล็กสามบวก หนึ่งจุดสองหนึ่งแปด คูณ สิบกำลังลบสาม โมลาร์ และความเข้มข้นเริ่มต้นของซาลิไซลิกแอซิด สามจุดสองหนึ่งหก คูณ สิบกำลังลบสี่ โมลาร์ค่ะ ขวดที่ สอง สารละลายเหล็กสามบวก หกจุดห้า มิลลิลิตร และสารละลายซาลิไซลิกแอซิด หกจุดห้า มิลลิลิตร ได้ความเข้มข้นเริ่มต้นของเหล็กสามบวก เจ็ดจุดเก้าหนึ่งเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสี่ โมลาร์ และความเข้มข้นเริ่มต้นของซาลิไซลิกแอซิด หกจุดเก้าหกแปด คูณ สิบกำลังลบสี่ โมลาร์ค่ะ ขวดที่ สาม สารละลายเหล็กสามบวก สาม มิลลิลิตร และสารสารละลายซาลิไซลิกแอซิด สิบ มิลลิลิตร ได้ความเข้มข้นเริ่มต้นของเหล็กสามบวก สามจุดหกห้าสี่ คูณ สิบกำลังลบสี่ โมลาร์ และความเข้มข้นของซาลิไซลิกแอซิด หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสอง คูณ สิบกำลังลบสาม โมลาร์ค่ะ การคำนวณความเข้มข้นเริ่มต้นของเหล็กสามบวกนะคะ จาก ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง ซี สอง จะเท่ากับ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง หารด้วย วี สอง ค่ะ ขวดที่ หนึ่ง ซี สอง เท่ากับ หนึ่งจุดสองหนึ่งแปด คูณ สิบกำลังลบสาม โมลาร์ ขวดที่ สอง ซี สอง เท่ากับ เจ็ดจุดเก้าหนึ่งเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสี่ โมลาร์ และขวดที่ สาม ซี สอง เท่ากับ สามจุดหกห้าสี่ คูณ สิบกำลังลบสี่ โมลาร์ค่ะ การคำนวณความเข้มข้นเริ่มต้นของซาลิไซลิกแอซิดนะคะ จาก ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง ซี สอง เท่ากับ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง หารด้วย วี สอง ค่ะ ขวดที่ หนึ่ง ซี สอง เท่ากับ สามจุดสองหนึ่งหก คูณ สิบกำลังลบสี่ โมลาร์ ขวดที่ สอง ซี สอง เท่ากับ หกจุดเก้าหกแปด คูณ สิบกำลังลบสี่ โมลาร์ และขวดที่ สาม ซี สอง เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสอง คูณ สิบกำลังลบสาม โมลาร์ค่ะ การคำนวณความเข้มข้นของสารประกอบเชิงซ้อนของสารละลายขวดที่ หนึ่งถึงสาม จากค่าการดูดกลืนแสงที่ความยาวคลื่น ห้าร้อยสามสิบ นาโนเมตร จากสมการ y เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อย x โดยที่ y เท่ากับค่าการดูดกลืนแสงที่แลมดาเท่ากับ ห้าร้อยสามสิบ นาโนเมตร และ x เท่ากับความเข้มข้นของสารประกอบเชิงซ้อนค่ะ จะได้ x เท่ากับ y ส่วนด้วย หนึ่งพันเก้าร้อย ขวดที่หนึ่งได้ x เท่ากับ สองจุดแปดสามหก คูณ สิบกำลังลบสี่ โมลาร์ ขวดที่สองได้ x เท่ากับ ห้าจุดเจ็ดเจ็ดสี่ คูณ สิบกำลังลบสี่ โมลาร์ ขวดที่สามได้ x เท่ากับ สามจุดสี่สามเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสี่ โมลาร์ค่ะ การคำนวณค่าคงที่สมดุลของสารประกอบเชิงซ้อน ขวดที่หนึ่งถึงสาม ขวดที่หนึ่ง ความเข้มข้นเริ่มต้นของเหล็กสามบวก เท่ากับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสองหนึ่งแปด คูณ สิบกำลังลบสาม และความเข้มข้นเริ่มต้นของซาลิไซลิกแอซิดคือ สามจุดสองหนึ่งหก คูณ สิบกำลังลบสี่ ความเข้มข้นที่เปลี่ยนแปลงคือ สองจุดแปดสามหก คูณ สิบกำลังลบสี่ และความเข้มข้นที่สมดุลของเหล็กสามบวกคือ เก้าจุดสามห้า คูณ สิบกำลังลบสี่ และความเข้มข้นที่สมดุลของซาลิไซลิกแอซิดคือ สามจุดแปดหก คูณ สิบกำลังลบห้า ค่ะ เกิด เกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อนคือ สองจุดแปดสามหก คูณ สิบกำลังลบสี่ โมลาร์ค่ะ จาก K เท่ากับ ความเข้มข้นของสารประกอบเชิงซ้อน หารด้วยความเข้มข้นของเหล็กสามบวก คูณด้วยความเข้มข้นของซาลิไซลิกแอซิด ได้ค่า K เท่ากับ สองจุดแปดสามหก คูณ สิบกำลังลบสี่ หารด้วย เก้าจุดสามห้า คูณ สิบกำลังลบสี่ คูณด้วย สามจุดหกแปด คูณ สิบกำลังลบสี่ ได้เท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง โมลาร์ยกกำลังลบหนึ่งค่ะ ขวดที่สอง ความเข้มข้นเริ่มต้นของเหล็กสามบวกคือ เจ็ดจุดเก้าหนึ่งเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสี่ และความเข้มข้นเริ่มต้นของซาลิไซลิกแอซิดคือ หกจุดเก้าหกแปด คูณ สิบกำลังลบสี่ ค่ะ ความเข้มข้นที่เปลี่ยนแปลงไปคือ ลบห้าจุดเจ็ดเจ็ดสี่ คูณ สิบกำลังลบสี่ ค่ะ ความเข้มข้นที่สมดุลของเหล็กสามบวกคือ สองจุดหนึ่งสี่สาม คูณ สิบกำลังลบสี่ และของซาลิไซลิกแอซิดคือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสี่ คูณ สิบกำลังลบสี่ ค่ะ จะได้ค่า K เท่ากับ ห้าจุดเจ็ดเจ็ดสี่ คูณ สิบกำลังลบสี่ หารด้วย สองจุดหนึ่งสี่สาม คูณ สิบกำลังลบสี่ คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสี่ คูณ สิบกำลังลบสี่ ได้เท่ากับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดแปด โมลาร์กำลังลบหนึ่งค่ะ ขวดที่สาม ความเข้มข้นเริ่มต้นของเหล็กสามบวกคือ สามจุดหกห้าสี่ คูณ สิบกำลังลบสี่ และของซาลิไซลิกแอซิดคือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสอง คูณ สิบกำลังลบสาม ความเข้มข้นที่เปลี่ยนแปลงไปคือ ลบสามจุดสี่สามเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสี่ ค่ะ ความเข้มข้นที่สมดุลของเหล็กสามบวกคือ สองจุดหนึ่งเจ็ด คูณ สิบกำลังลบห้า และของซาลิไซลิกแอซิดคือ เจ็ดจุดสองแปดสาม คูณ สิบกำลังลบสี่ ค่ะ เกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อน สามจุดสี่สามเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสี่ ค่ะ แทนค่า K เท่ากับ สามจุดสี่สามเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสี่ หารด้วย สองจุดหนึ่งเจ็ด คูณ สิบกำลังลบห้า คูณกับ เจ็ดจุดสองแปดสาม คูณ สิบกำลังลบสี่ ได้เท่ากับ สองจุดเจ็ดสี่เจ็ด คูณ ขออภัยค่ะ สอง สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง โมลาร์ยกกำลังลบหนึ่งค่ะ การคำนวณพลังงานอิสระที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จาก เดลต้า G เท่ากับ ลบ อาร์ ที ลอน K ขวดที่หนึ่ง เดลต้า G เท่ากับ ลบ ยี่สิบสองจุดสองสอง กิโลจูลต่อโมล ขวดที่สองได้ เดลต้า G เท่ากับ ลบ ยี่สิบสี่จุดแปดสาม กิโลจูลต่อโมล และขวดที่สามได้ เดลต้า G เท่ากับ ลบ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสี่ กิโลจูลต่อโมลค่ะ การคำนวณค่าพลังงาน ขออภัยค่ะ การคำนวณค่าคงที่สมดุลและค่าพลังงานอิสระเฉลี่ย ค่าพลัง ค่าคงที่สมดุลเฉลี่ย เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง บวกด้วย สองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดแปด บวกด้วย สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง หารสาม เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบจุดสี่ โมลาร์ยกกำลังลบหนึ่งค่ะ ค่าพลังงานอิสระเฉลี่ย ลบ ยี่สิบสองจุดสองสอง บวกด้วย ลบ ยี่สิบสี่จุดแปดสาม บวกด้วย ลบ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสี่ หารสาม เท่ากับ ลบ ยี่สิบสามจุดเก้าสาม กิโลจูลต่อโมลค่ะ สรุปและวิจารณ์ผลการทดลองค่ะ จากการทดลองการหาค่าคงที่สมดุลและค่าประมาณของพลังงานอิสระที่สภาวะมาตรฐานของการเกิดสารประกอบเชิงซ้อนของเหล็กสามบวกและซาลิไซลิกแอซิด ได้ผลิตภัณฑ์เป็นสารประกอบเชิงซ้อน นำไปวัดค่าการดูดกลืนแสงของแต่ละขวดที่มีความเข้มข้นของเหล็กสามบวกและซาลิไซลิกแอซิดที่แตกต่างกัน คำนวณค่าคงที่สมดุลเฉลี่ยได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบจุดสี่ โมลาร์ยกกำลังลบหนึ่ง จากผลการทดลองจะเห็นว่าขวดที่หนึ่งมีค่าคงที่สมดุลน้อยกว่าขวดที่สองและขวดที่สามค่อนข้างมาก ส่วนขวดที่สองและสามมีค่าใกล้เคียงกัน ซึ่งตามทฤษฎีค่าคงที่สมดุลเป็นค่าที่ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเท่านั้น จากผลของขวดที่หนึ่งที่มีความคลาดเคลื่อนจากขวดที่สองและสามมาก อาจเนื่องมาจากความผิดพลาดของผู้ทดลองในการปิเปตสารมา หรือเป็นความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือในการวัดค่าการดูดกลืนแสงค่ะ เมื่อได้ค่าคงที่สมดุลแล้ว สามารถนำไปคำนวณหาค่าพลังงานอิสระเฉลี่ยของการทดลองนี้ได้เท่ากับ ลบ ยี่สิบสามจุดเก้าสาม กิโลจูลต่อโมลค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ จะต้องเตรียมสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง โมลาร์ โดยการเจือจางจากสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น สามสิบเจ็ดเปอ อร์เซ็นต์ คำนวณจาก C เท่ากับ สิบ คูณความหนาแน่นและคูณเปอร์เซ็นต์หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ จะได้ C เท่ากับ สิบ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด คูณ สามสิบเจ็ด หารด้วย สามสิบหกจุดสี่ห้าแปด เท่ากับ สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด โมลาร์ จากนั้นคำนวณปริมาตรที่จะต้องปีเปตมาจาก ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง วี หนึ่ง จะเท่ากับ ซี สอง วี สอง หารด้วย ซี หนึ่ง ค่ะ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง โมลาร์คูณด้วย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หารด้วย สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด โมลาร์ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิลิตร ค่ะ ดังนั้นนำสารละลายไฮโดรคลอริกความเข้มข้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาประมาณ หนึ่ง หยด แล้วปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นในขวดวัดปริมาตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ